สวัสดีแฟนบานร์ลูปูทุกคนเมื่อนี้เขาจะมาเว่าผลการแข่งขันระหว่างลูพูกับเรนฟอร์ดมเมลื่อนืนีหรืวอว่าพูเขาออกไปเสียให้กับเรนฟอร์ดสาป,ประตูต่อสองหรืวอว่พูถึงยิงนนขึ้นนำาอ่อคือเก่าเนะาะตั้งแต่หน้าที่ที่หาอยาควันตาลาและหน้าที่ที่ทีผาถือนำเป็น2อศูนย์ หลังจากนั้นมีลอดเคอร์อเกตตีไข่แตกเกินมาเหตไทจบเครื่องแรกสกอร์ของเบนฟอร์ดนำอยู่สองหนึ่งมาเครื่องหลังเนาะลิวพูลเสียจุดโทษจากจังหวะที่เฟอร์จิวฟันไดไปเตะในกรอกหนาของเบนฟอร์เหตไทห้องเบียร์จับเป็นจุดโทษเนาะและนาทีที่89โสิเมอเมซาร่ายิงปีตื่นขึ้นมาเป็น สประตูต่อ3หลังจากนั้นลูพูกับบุกแต่กับโบสามารถตีเสมอได้เห็นหายจบเกมลูพูเสียไป3ประตูต่อสธา,านการคือเสียในลีสีนัดรวด